สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ถึงเวลาทานอาหารกันแล้วค่ะ พรมาชวนเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้พรจะมี ผัดผักเนาะ ผัดผักกับหมู ใช้คะน้ากับ ผักกาดขาวผัดรวมกัน จริงๆว่าจะใส่เห็ดด้วย แต่ว่าเยอะแล้วอะก็เลยไม่ไม่ใส่ แล้วก็จะมี แหนมปลา แหนมปลาเอามาชุบแป้งทอดเนาะ เอา ใส่ไข่แล้วก็ใส่แป้งคนให้เข้ากันปรุงรส หรือจะไม่ปรุงก็ได้ เพราะว่าตัวแหนมเนี่ยมันจะมี มันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครไม่เคย ทานก็นึกถึงว่าเป็นแหนมทั่วไปรสชาติก็คล้ายกันเพียงแต่ว่าอ่า อันนี้คือทำจากเนื้อปลาเหมือนที่เราเคยกินแหนมสมัยก่อนจะ ทำจากเนื้อหมูเป็นหลักเนาะ หรือมีไก่บ้างแต่น้อยมาก เดี๋ยวนี้ก็มีทั้ง ปูปลากุ้งไก่ครบ เมื่อก่อนจะใช้หมูเป็นหลัก อร่อยมากขอบอกว่าโอ้โหกรอบ อร่อยอ่ะ อันแรกเนาะนะถุงแรกอภรเอามากินเล่นน่ะกินกะ ขิงดองก็อร่อยไปอีกแบบนึงอ่ะ แต่ถ้ากินกับข้าวอ่ะทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเรากินเล่นก็อีกเรื่องเนาะ แล้วก็จะมี ยำปลากระป๋องค่ะ วันนี้เป็นอาหารง่ายๆเนาะ เพื่อความเร่งรีบเดี๋ยวจะ เลยเวลา ปลากระป๋องเป็นปลาปลาตัวใหญ่เนาะ กระป๋องเบิ่มเลย มีปลาสองตัวดูดิ ตัวอย่างใหญ่เลยอะ่ะ แล้วก็ใส่ กระเทียม เน้นอยากกินกระเทียมเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาว พอจะเป็นภูมิแพ้ ฟุดฟิตฟุดฟิต เช้าๆนี่โอ้โหตื่นมา ห้าโมงหกโมงเช้า โอ้ย หายใจไม่คล่องเลยอะ่ะ ก็เลยใส่กระเทียมเยอะๆเลย หั่นก็ไม่ได้บางมากเนาะ คือชิ้นกำลังน่าเคี้ยวเลยแหละ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดอ่อนๆ หน่อข่าอ่อนๆ ต้นหอมผักชี เน้นสมุนไพร คือพอนะเป็นเป็นภูมิแพ้แล้วมันต้อง เอาสมุนไพรมาช่วยอ่ะ แต่ถ้าพูดจริงๆนะพรว่าถึงไม่ใช่เป็นภูมิแพ้ก็ควรจะทานอาหารประเภทนี้ดีกว่าเราไป สั่งซื้อของที่มันมันสำเร็จรูปอย่างเป็นกระเทียม อัดเม็ดนะกระเทียมกระปุกเอ้ยอะไรเอ้ยราคากระปุกตั้งกี่ร้อยนี่กระเทียมโลละกี่บาทเองกินไปดิเวลากินข้าวอ่ะเออ ของสดๆอ่ะมี มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าเยอะหรือคนที่ชอบทานผลไม้ แปรรูปผลไม้กระป๋องอ่ะมีทั้งสารกันบูดมีทั้งอะไรแต่ถ้าคนที่เขาอยู่หาของยากนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่บ้านเราอ่ะผลไม้ตามฤดูกาลเยอะเนาะ หันมากินของสดๆเถอะ อย่างน้อยก็ได้ช่วยเกษตรกรด้วยเนาะ เออพูดถึงหมูที่พรทำหมูเนี่ยนึกถึงเมื่อคืนที่น้องก็ถามเดี๋ยวคืนนี้จะคุยเรื่อง อ่าปัญหาหมูหมูนำเข้าคือหมูเถื่อนนั่นแหละหมูไม่ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ทานข้าวก่อนเด้อเนาะเนาะ จะได้มีแรง เดี๋ยวไปลุยงานต่อรอบบ่าย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้สามทุ่มเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากมีให้นำเสนอข่าวอื่นก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ เนาะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ